สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องกนิกาจ้าบายทินทบบัณฑิต เอาครับคลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมารับชมกับ HIDROMEK นะฮะ แหมเมื่อก่อนปีที่แล้วคันนี้นี่ฮอตฮิตกันมากฮะใครๆก็ถ่ายใครๆก็มีใครๆก็อัพโหลดนะฮะพอตกมาปีนี้ครับกระแสนี่ตกไปยังค่าย อีกฝั่งหนึ่งเลย เอา HIDROMEK ครับ HMK 220LC-2 นะครับ นี่คือรถขุดจากประเทศตุรกีครับนำเข้ามาจัดจำหน่ายโดยบริษัททินสยามนะฮะ สืบสาวราวเรื่องให้ดีฮะทินสยามเป็นของใคร มี connection ใกล้เคียงกับสายรถขุดในบ้านเราอยู่ ชื่ออะไรอะไรนี่แหละเอาไม่ขอลงลึกครับ มาดูการทำงานของ HIDROMEK สเปคคร่าวๆนะครับต้องบอกว่านี่คือ begin แบบเริ่มต้นนะครับไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมาย6สูบ มิตซูบิชินะฮะให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่153แรงม้านะครับที่ 2,000 รอบ ตัวนี้น้ำหนัก 22.6 ตันนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าพิกัดของรถขุดเขาก็คือขนาด 200 นะครับ บุ้งกีโดดเด่นมากบุ้งกีคันนี้ ให้ขนาดมาที่ 1 คิวนะฮะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของรถคันนี้ก็คือในเรื่องของเหล็กนี่แหละครับ กล่าวขานกันมาขนานนามกันว่าเหล็กดีที่สุดนะฮะตุรกีครับ ช่วงล่างแบบ LC นะครับโรลเลอร์ 9/2 รอบวงสวิง 10.7 รอบนะฮะท่านผู้ชม เกียร์กระต่าย 5.8 นะครับเกียร์เต่า 3.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอ้า ฮีโน่เราครับแม่ มันเขาเรียกว่ามันเร้าอารมณ์เหลือเกิน โอ้เสียงนะครับ แสบสันกันเหลือเกิน เริ่มมากันแล้วครับเปิด ทางขึ้นใหม่นะฮะเปิดแปลงใหม่ครับสำหรับ ขุดอ่างเก็บน้ำที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับต้องขุดครับต้องขุดตกมาปีนี้นี่แล้งจัด ทีมกำนันโหน่งนะครับ มาถึงกันก็หลายวันแล้วล่ะครับมาลงหน้างานก็รอจังหวะรอโอกาสฟ้าฝนเปิด เป็นอันทำงาน ถ้าเป็นภาษาจีนนี่เขาก็บอกว่าหยินหยางครับท่านผู้ชมขาวและดำ ดูเท่ดีฮะ นี่คือ สุดยอดแห่งการออกแบบนะครับของรถขุด ในปี 2019 นะฮะ พอปี 20 ผมไม่มั่นใจว่ารางวัลนี้ยังอยู่หรือเปล่านะฮะ Design Award ครับ นั่นคือหมายถึงว่าการออกแบบยอดเยี่ยมนะฮะ มันก็ดู ฉีกกฎในเรื่องของสไตล์รถขุด ขาวๆดำๆมีขอบแดงติดมาริบหนึ่ง โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือมีลาย piping ให้มาด้วยนะครับ มีกล้องส่องหลังนะครับ แล้วก็ไฟนี่ไม่รู้ว่าพี่จะให้มาอะไรเยอะแยะ <laughs> เยอะไปหมดเลยครับไฟส่องหลังฮะ ไฟข้างหน้า ไฟตรงกลางอีกโอ้ ลาย piping ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มฮะ มีปั๊มดูดน้ำมันตรงนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงมีปั๊มดูดน้ำมันให้ด้วยครับ ช่วงล่าง LC เอาครับเป็นข้อมูลโดยสังเขปนะฮะปั๊มนี่ก็บอกว่าเป็นปั๊ม K5V นะครับ ก็มี ใช้กัน K3V K5V K7V ตัว K5V นี่รู้สึกว่าเขาจะกระโดดไปเป็น K7V ในตอนนี้ หลายคนก็ไม่เล่นกัน หลายค่ายหลายค่ายก็โดดไปเป็นปั๊ม K7V เลย ระบบก็คือสร้างอัตราการไหลของน้ำมันนี่แหละครับ แหมบุ้งกีมันลึกฮะ ดูสวยงามครับ แต่สำหรับตัวผมแล้วผมว่าบุ้งกี 0.93 0.9 นี่มันโอเคกว่านะ ปริมาณคิวอาจจะน้อยกว่าครับแต่ว่ามันตักดินได้รวดเร็วแล้วก็คลายดินได้เร็วครับ ไม่ค่อยติดบุ้งกี ดูไม่ทันดูไม่สวยงามตาฮะ ดูไม่เนียนตาแต่ว่าการใช้งานนี่คือใช้งานได้จริงเลย อันนี้แค่ผมตินะครับนอกนั้นก็โอเคแล้วครับเขาสร้างรถขุดมาเขาก็มีการ วิจัยแล้วก็การพัฒนานะครับ หลักภาษาตรงนี้เขาจะเรียกว่า R and D นะครับหมายถึงว่า Research and Develop นะฮะท่านผู้ชม มีทั้ง6สูบแล้วก็4สูบนะครับ ถ้ารุ่น4สูบนี่ก็เข้าใจว่าได้เป็นรุ่น3อะเนาะ ดูช่วงข้างบนฮะข้างบนนี่จะแตกต่างกันราวกันตกก็จะมีทั้ง2ฝากฝั่งนะครับเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาฮะ เครื่องยนต์ก็ต่างกันใช้เครื่องยนต์ของ Isuzu นะครับ ส่วนคันนี้ใช้เครื่องยนต์ของ Mitsubishi นะครับ6สูบ ในปีที่แล้วนี่มีกระแสครับปีนี้ ถ้าเรามาถ่ายแบบนี้ก็น่าจะมีกระแสติดมาแหละครับ หลายๆค่ายครับทีมต้นประดิษฐ์ไปถ่ายมา คนก็ถามว่ามันดีจริงหรือเปล่าหรือว่าเพียงแค่ราคาน้ำลายเฉย <laughs> ไปรับงานใครมารีวิวหรือเปล่า FC ถามเรามาครับเราก็ตอบตามตรงนะฮะดีก็บอกว่าดีครับถ้าไม่ดีฮะก็ต้องมาดูด้วยกัน ที่จริงเราจะไม่ไปพูดกระทบค่ายอื่นเลยหลักในการนำเสนอของ YouTube นะฮะ หลายคนเห็นแล้วนี่ คันปากฮะแต่พูดไม่ได้ ผมก็หนึ่งในนั้นแหละครับคันปากแต่ว่ามันพูดไม่ได้ฮะ เอาเรามาดูในส่วนที่มันเด่นๆมันดีๆฮะเขาสร้างรถขุดเขาตั้งใจให้มันดีแหละครับท่านผู้ชม หลายๆคนก็บอกว่ามันกินน้ำมัน มันขุดไม่เร็วบ้าง ก็ว่ากันไปครับนานาเหตุผลฮะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มาพร้อมกันนะครับ อยากให้เร็วอยากให้แรงนะครับมันต้องแลกด้วยอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันนะฮะ อยากให้ประหยัดอยากให้เร็วๆอยากให้ทนทนนานๆ อยากให้ขุดแบบโหดเฮฟวี่ โอ้ไม่รู้จะตอบโจทย์ข้อไหนบ้าง ก็เลยต้องเลือกเอาส่วนที่มันเป็นไปได้ที่สุดครับมาสร้างเป็นรถขุด จวนจะ5 โมงแล้วครับรีวิวกันมาตั้งแต่เช้าจดเย็นครับนี่คืออาชีพของเรา มาหาความแปลกใหม่มาหาความตื่นเต้น ให้กับ FC เราได้ประทับใจ ช่องเราไม่เน้นพระเอกฮะ ช่องเรานี่เน้นเป็นในเรื่องของ รถบรรทุกรถขุดเป็นหลักเลย10 ล้อเยอะแยะครับรถบรรทุก6 ล้อก็พอมี แล้วก็รถขุดนี่ก็เป็นไฮไลท์ของเราพอสมควร หลายคนเลือกซื้อหลายๆแบรนด์นะฮะดูจาก YouTube ไปหลายเจ้าดูจาก YouTube ไปหลายช่องนะครับเอามาเป็นเหตุผลในการประกอบการตัดสินใจซื้อบางคนดูคลิปผมนะครับ จนนำไปสู่การซื้อเลยก็มีบางคนก็อยากให้ผมเนี่ยไปซื้อด้วยพาไปดูด้วย <laughs> รีวิวรถ10 ล้อมาเยอะครับพอจะซื้อสักคันหนึ่งมือสองฮะโทรมาหาทีมทมบัณฑิตบอกว่าช่วยพาไปดูรถหน่อย ผมก็ตอบจากใจเลยครับว่าผมนี่มีอาชีพรีวิวฮะ ไม่ได้มี เป็นช่างไม่ได้มีความรู้พื้นฐานเป็นช่างนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปซื้อรถนี่ต้องพาช่างไปนะผู้ชม ไว้เนื้อเชื่อใจใครครับพาไปเลยครับแต่ทีมทมบัณฑิตนี่ยังไม่ถึงขั้นนั้นฮะ ยังอยู่ในขั้นแบบอนุบาลอยู่ <laughs> ช็อตสนุก ช็อตท้าทายมีมาตลอดนะฮะ แต่ว่าตอนนี้พามาดูทีมงานที่ลงมาใหม่ ทีมงานของกำนันโหน่งนะครับ ยังมีอีกคันนึงนะครับเป็นคู่หูดูโอแต่ว่าคนละซีรีส์กัน คนละรุ่นคนละซีรีส์กัน ก็คือจะเป็นรุ่น3นะครับ LC ไม่มีขีดคำว่า2เราสันนิษฐานกันเองว่าเป็นรุ่น3บางคันบางเจ้าเขาก็บอกว่าเป็นรุ่นที่ พัฒนามาใหม่ใส่เครื่องยนต์เป็นรหัสของ Isuzu นะครับแต่รุ่นนี้ก็ยังจัดจำหน่ายกันอยู่ อยากได้6สูบก็ยังมีฮะอยากได้4สูบก็ยังมีอยู่ ราคาจัดจำหน่ายกันสนนราคาเริ่มอยู่ที่ 4,100,000 บาทนะครับนี่คือราคา แจ้งมาจากทางบริษัท ผู้จัดจำหน่ายนะครับทินสยามฮะ แต่ว่าณวันนี้ราคาจะกระโดดขึ้นหรือว่าซอฟลงยังไง ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันมีเบอร์โทรให้ติดต่อสอบถามกันนะครับ search ในระบบก็ได้ ผมไม่แจ้งเบอร์โทรนะฮะ <laughs> ทุกวันนี้นี่ค้นหาง่ายครับในระบบของ Google ครับเยอะแยะเลยฮะ search เข้าไปเลย แหมต้องตีโค้งไปเยอะครับเพราะว่าตรงนี้มันน่วม ใจขาดหมดแรงก็ตรงนี้แหละ ตรงเลี้ยวนี่แหละครับจับตาดูให้ดี แม่ถือว่ารอดครับ เอา เรียบร้อยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าช็อตหน้าครับ จากนี้ไปก็คงจะโลดแล่นในช่องของเราเยอะขึ้นนะครับสำหรับรถขุดค่าย HIDROMEK จากตุรกีแขกขาวนะฮะ ไปแล้วครับผม ลาแล้วครับ สวัสดีครับ